ประสบการณ์สุดหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาคารออฟฟิศครับ เพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ในตอนนี้มีใครทำงานอยู่ที่อาคารออฟฟิศกันบ้างหรือเปล่า อาคารสูงที่มีมากกว่า 20-30 ชั้น ในช่วงเวลาตอนกลางวันก็ดูคึกคัก มีผู้คนมากมายเข้ามานั่งทำงานกัน แต่หลังจากพระอาทิตย์ตกดินไป บรรยากาศทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เคยมีคนคึกคัก แปลเปลี่ยนเป็นสถานที่อันเงียบสงบ และน่าขนลุกยังบอกไม่ถูก ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เกิดขึ้นในออฟฟิศที่หนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเจ้าของเรื่องนั้นเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนี้ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ ในช่วงเวลากลางดึกของคืนคืนหนึ่ง แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนี เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา คุณนีได้เล่าให้ฟังว่า ตัวเธอเองนั้นเป็นผู้หญิงสาววัย 28 ปี ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพครับ เธอย้ายเข้ามาได้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ซึ่งเดิมทีแล้วเธอเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ หลังจากที่เธอเรียนจบ เธอก็เริ่มทำงานอยู่ภายในจังหวัดบ้านเกิดของเธอเองนะครับ แต่เมื่อทำงานไปเรื่อยๆ เธอกลับรู้สึกว่า ตัวเธอเองนั้นต้องการหาความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เธอจึงตัดสินใจที่จะเริ่มสมัครงาน และย้ายตัวเองเข้ามาเริ่มต้น ลงหลักปักฐานทำงานในกรุงเทพ ตอนที่เธอเข้ามาเริ่มทำงานในกรุงเทพนั้น คุณนีได้ทำงานเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของบริษัทเทคโนโลยีขนาดกลาง ซึ่งบริษัทของเธอตั้งอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละครับ ซึ่งอาคารแห่งนี้นั้นก็เป็นอาคารออฟฟิศที่เราพบเห็นกันได้โดยทั่วไป เป็นอาคารขนาดใหญ่ที่มีบริษัทมากมายได้เข้ามาเช่าพื้นที่อยู่ ซึ่งบริษัทของคุณนีนั้นได้เช่าอยู่ที่ชั้น 15 ตัวอาคารเองทำจากกระจกเป็นส่วนใหญ่ครับ สามารถมองเห็นวิวกรุงเทพ ทำให้ที่นี่ดูทันสมัยและน่าทำงานมากในช่วงเวลากลางวันครับ ซึ่งด้วยความที่เธอเป็นเด็กต่างจังหวัด หลังจากที่ได้รับโอกาสเข้ามาเริ่มต้นทำงานในกรุงเทพ ทำให้คุณนีเป็นคนขยันและทุ่มเทมากๆเลยครับ เธอมักจะทำงานจนดึกเพื่อทำทุกอย่างให้เรียบร้อย เพราะเธออยากจะพิสูจน์ตัวเองในสายตาของหัวหน้า เธอคิดว่าการที่ทำแบบนั้นมันจะทำให้เธอได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้มีชีวิตที่มั่นคง สามารถต่อยอดไปได้ไกล การทำงานในช่วง2 เดือนแรกทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยครับ คุณนีสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี จนมีอยู่วันหนึ่งครับเรื่องราวแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นกับตัวของเธอ เธอเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นเธอจำได้ดีเลยครับว่าคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์และอยู่ในช่วงต้องปิดงบการเงินประจำเดือน เธอต้องรีบทำทุกอย่างให้เสร็จเพื่อนำไปเสนอต่อหน้าผู้บริหารในเช้าวันจันทร์ ซึ่งในวันนั้นงานที่คุณนีจะต้องสรุปมีจำนวนมากเลยครับ เธอพยายามนั่งทำงานโดยที่ไม่ลุกไปไหน นั่งทำตั้งแต่เช้าจรดเย็นและยาวต่อไปยังช่วงกลางคืน กว่าที่เธอจะทำทุกอย่างเสร็จเวลาก็ปาไปเกือบ2 ทุ่มแล้วครับ เธอบอกว่ายังเหลือบางสิ่งบางอย่างที่ยังจะต้องสรุปอยู่ เธอก็เลยตัดสินใจที่จะนำงานนี้ไปทำต่อที่บ้าน คุณนีก็เก็บข้าวของรวมทั้งปิดคอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็วครับ หลังจากนั้นเธอก็รีบลงจากออฟฟิศ วิ่งไปยังสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็นั่งรถต่อจนไปถึงที่บ้าน ในตอนที่ไปถึงเธอก็ทำธุระส่วนตัวนะครับหลังจากนั้นก็นั่งลงที่หน้าคอมเพื่อที่จะทำงานต่อ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอเองเพิ่งรู้ตัวครับ ว่าเอกสารสำคัญที่เธอต้องใช้ในการทำข้อมูลสรุปนั้นเธอเองลืมหยิบมา เธอคิดว่าเธอน่าจะลืมแฟ้มเอกสารสำคัญไว้บนโต๊ะทำงานนั่นแหละครับ มองเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้ว เธอบอกว่าเธอไม่อยากจะกลับไปที่ออฟฟิศเลยอยากจะพักผ่อนเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วด้วย แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆมันเลยทำให้คุณนีไม่มีทางเลือก เธอตัดสินใจที่จะขับรถออกจากบ้านและมุ่งหน้าตรงไปยังออฟฟิศอีกครั้ง เธอเดินทางมาถึงที่ตึกในช่วงเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่ม คุณนีก็ขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดชั้นใต้ดินนะครับ เธอบอกว่าในตอนนั้นมีรถของเธอเพียงคันเดียวที่จอดอยู่ตรงนั้นเลย บรรยากาศรอบตัวทุกอย่างเงียบสนิท ถึงขนาดที่ว่าหลังจากที่เธอเดินลงจากรถแล้วเสียงฝีเท้าของเธอก็ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ แต่ในตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไรเลยครับ คุณนีรีบก้าวเท้าเดินไปยังลิฟต์ กดชั้น 15 เพื่อมุ่งหน้าตรงไปยังออฟฟิศของตัวเอง ลิฟต์ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับ เธอเองได้แต่นึกตำหนิตัวเองอยู่ในใจว่าทำไมถึงลืมเอกสารสำคัญได้แบบนี้ มันก็เลยทำให้ต้องลำบากขับรถกลับมาในช่วงเวลากลางดึก ระหว่างที่เธอกำลังยืนเหม่อๆยืนใจลอยอยู่นั้นอยู่ดีๆลิฟต์ก็มาถึงชั้นครับ ติง ประตูค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆและสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้คุณนีถึงกับแปลกใจ เพราะที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ก็คือห้องโล่งๆครับที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียว บรรยากาศภายนอกมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากในลิฟต์ที่ส่องสว่างออกไปเพียงไม่ไกลเท่านั้น เมื่อเห็นแบบนั้นคุณนีก็รีบเงยหน้าดูตัวเลขในทันทีครับ ตัวเลขสถานะบอกว่าลิฟต์กำลังอยู่ที่ชั้น 7 คุณนีเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เธอมาเริ่มงานใหม่ๆเธอเองเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆของอาคารแห่งนี้อยู่บ้างนะครับ เพื่อนร่วมงานบางคนเคยเล่าให้ฟังว่า อาคารสำนักงานที่บริษัทกำลังเช่าอยู่ในตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีหลายชั้น มีมากเกือบ30ชั้นด้วยกัน แต่มันก็มีอยู่ชั้นหนึ่งครับที่ไม่มีบริษัทไหนเข้ามาเช่าอยู่เลย ชั้นนั้นก็คือชั้น 7ส่วนสาเหตุนั้นไม่มีพนักงานคนไหนรู้เหตุผลที่แท้จริงครับว่าทำไมชั้นนี้ถึงไม่มีคนเช่าและถูกปล่อยทิ้งว่างเอาไว้ ทุกคนรู้เพียงแค่ว่าเป็นชั้นร้างที่ปิดให้บริการมานานมากแล้วครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับ หลังจากที่ประตูลิฟต์ถูกเปิดออกคุณนีก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยครับ เธอเองนึกไม่ออกเลยครับว่าทำไมลิฟต์ถึงมาเปิดอยู่ที่ชั้น 7 ได้ ซึ่งเธอก็พยายามกวาดสายตามองไปรอบๆแต่ก็เห็นเพียงความว่างเปล่า ทุกอย่างเงียบสนิทเลยครับ ภายในชั้นนั้นเป็นพื้นที่โล่งๆที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย แสงไฟจากลิฟต์รวมถึงแสงไฟจากภายนอกสาดผ่านกระจกของอาคารเข้ามาทำให้เห็นภาพได้เพียงลางๆเท่านั้น คุณนีเองก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะครับเธอพยายามกดปิดลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปชั้น 15 ต่อ แต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่เธอใช้นิ้วกดเข้าไปที่ปุ่มปิดประตู เธอกดอยู่หลายรอบแต่ลิฟต์ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด ในจังหวะนั้นเองครับขณะที่เธอพยายามกดประตูลิฟต์ให้มันปิดอย่างกระวนกระวายอยู่นั้น หางตาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ที่สุดทางเดินตรงกับลิฟต์พอดีเลยครับ คุณนีเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนหันหลังให้ เธอผมยาวถึงกลางหลังแต่งกายด้วยชุดพนักงานออฟฟิศ ยืนนิ่งไม่ขยับตัว บรรยากาศในตอนนั้นคุณนีรู้ได้ทันทีครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน เพราะเมื่อกี้เธอแน่ใจได้เลยว่าเธอเองกวาดสายตามองไปทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจออะไร แล้วผู้หญิงคนนี้โผล่มาตอนไหนโผล่มาได้ยังไง ในตอนนั้นเธอเองก็พยายามปลอบใจนะครับ พยายามบอกกับตัวเองว่านี่อาจเป็นพนักงานของตึกที่ยังไม่กลับบ้าน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดก็เป็นได้ครับ แต่เมื่อเห็นแบบนั้นคุณนีจึงรีบใช้นิ้วกดเข้าไปที่ปุ่มปิดรัวมากขึ้นไปอีกครับ ภาวนาขอให้มันตอบสนองจะได้หลุดไปจากจุดนี้สักที แต่ทันใดนั้นเองครับ เรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ผู้หญิงที่กำลังยืนหันหลังอยู่ที่สุดทางเดิน เธอเองเริ่มขยับตัวครับ เธอค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆ และสบตาเข้ากับคุณนีอย่างจัง แม้ว่าทางเดินจะมืดและมีแสงไฟลางๆเพียงเท่านั้น แต่คุณนีกลับเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ใบหน้านั้นซีดเผือด ริมฝีปากซีดจนเกือบขาว และดวงตาเป็นสีดำสนิทเหมือนคนไม่มีลูกตา แต่ความกลัวมันไม่ได้หยุดแค่เพียงเท่านั้นด้วยสิครับ เพราะว่าหญิงสาวคนนั้นเริ่มขยับตัวและค่อยๆก้าวเท้าออกเดินมาหาคุณนีทีละก้าว เมื่อเป็นแบบนั้นมันทำให้เธอยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ คุณนีพยายามพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นไปหมดครับ ซึ่งมือของเธอก็ยังคงพยายามกดปุ่มลิฟต์อย่างบ้าคลั่ง หญิงสาวคนนั้นยังคงก้าวเท้าเดินเข้ามาหา และดูเหมือนว่าการก้าวเท้าแต่ละก้าวของเธอนั้นจะเริ่มเร็วมากขึ้นเรื่อยๆครับ เหมือนผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเริ่มออกวิ่ง และในที่สุดเธอก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ สายตาของเธอจับจ้องมาที่คุณนีอย่างแน่วแน่ ใบหน้าของเธอบ่งบอกถึงความโกรธแค้นบางอย่าง คุณนีบอกว่าตอนนั้นเธอตกใจเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เธอทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่หลับตาแน่นและกดปุ่มลิฟต์ซ้ำๆ ในตอนนั้นเองครับ ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆปิดลง หลังจากนั้นก็เคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้าๆ คุณนีบอกว่าเธอตกใจจนเหมือนจะเป็นลมเลยครับ ได้แต่ยืนตัวแข็งอยู่ในลิฟต์ หัวใจเต้นแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลังจากนั้นไม่นานลิฟต์ก็มาถึงที่ชั้น 15 จนได้ เมื่อประตูเปิดออกและเห็นภาพที่คุ้นเคย คุณนีก็ไม่รอช้าครับ เธอรีบพุ่งตัวออกจากลิฟต์ วิ่งตรงไปที่โต๊ะทำงาน หยิบเอกสารที่ลืมไว้และรีบกลับมาที่ลิฟต์อีกครั้ง แต่ในตอนนั้นเองครับ เป็นจังหวะที่คุณนีรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ ในตอนที่เธอเดินผ่านกระจกที่มันสะท้อนเงาของตัวเธอเองนั้น หางตาได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ควรอยู่ตรงนั้นครับ ในกระจกมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวกำลังเดินตามหลังเธอมา เมื่อเห็นแบบนั้นเธอได้แต่พยายามข่มใจไม่แสดงความกลัวออกมา ค่อยๆเดินเข้าไปในลิฟต์หลังจากนั้นก็กดลงไปยังชั้นลานจอดรถ เธอบอกว่าช่วงระหว่างที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวลงมานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ลิฟต์ก็ลงมาถึงชั้นล่างจนได้ครับ ซึ่งเมื่อลงไปถึงคุณนีก็รีบขับรถออกมาจากอาคารในทันที สิ่งที่เธอเจอในคืนนั้นมันทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลยครับ ในบางคืนเธอถึงขนาดเก็บเรื่องนี้เอาไปฝัน ฝันว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ยืนจ้องมองเธอจากตรงสุดทางเดิน เมื่อเรื่องราวทั้งหมดมันฝังใจและเธอก็เก็บเอาไปคิดมากๆเข้า มันเลยทำให้เธออยากจะรู้ความจริงครับว่าในคืนนั้นเธอได้เจอกับอะไรกันแน่คุณนีจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับคุณป้าแม่บ้านที่ชื่อว่าป้าศรีครับ ป้าศรีเป็นพนักงานทำความสะอาดที่ทำงานที่นี่มาแล้วหลายปี ซึ่งตลอดเวลาที่คุณนีเล่าให้ป้าศรีฟังนั้นตัวของคุณป้าเองก็มีอาการขนลุกเบาๆอยู่ตลอดเวลา คุณป้าได้บอกกับเธอว่าเธอไม่ใช่คนแรกครับที่ได้พบเจอกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ แท้จริงแล้วที่ชั้น 7 นั้นย้อนกลับไปเมื่อเกือบ10 ปีที่ผ่านมา เคยเป็นที่ทำงานของบริษัทเล็กๆที่มาเช่าทำออฟฟิศอยู่ ผู้หญิงคนที่คุณนีพบเธอเป็นผู้จัดการของบริษัทแห่งนี้ครับ ด้วยความที่เธอเป็นคนเข้มงวดกับการทำงานมากๆเป็นคนดุ ทำให้ลูกน้องทุกคนที่มาทำงานร่วมกับเธอรู้สึกเครียดและพากันลาออกไปหลายคนเลยครับ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นผู้จัดการคนนี้ก็ยังคงทำงานหามรุ่งหามค่ำ จนในที่สุดร่างกายก็ทนรับไม่ไหวและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ซึ่งจุดที่ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตนั่นก็คือจุดที่โต๊ะทำงานเก่าของเธอตั้งอยู่นั่นเองส่วนสาเหตุที่ชั้น 7 ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนั้นก็เป็นเพราะว่า หลายๆคนต่างเชื่อว่าตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไป ไม่ว่าบริษัทไหนเข้ามาเช่าอยู่ กิจการก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ต้องติดขัดปัญหาอะไรสักอย่าง จนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงในที่สุด เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมันทำให้คุณนีถึงกับขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครแต่หนึ่งคำถามที่ยังคงเป็นปริศนาคือไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ ทำไมถึงมาปรากฏตัวให้ได้เห็นแล้ววิ่งเข้ามาหาเธอทำไม คำถามเหล่านั้นก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ แต่นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับคุณนีก็ไม่เคยทำงานอยู่ที่นี่จนดึกดื่นและไม่เคยคิดที่จะกลับเข้าไปในช่วงเวลากลางคืนอีก เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันยังคงชัดเจนยังคงติดอยู่ในความทรงจำไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณนีมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับออฟฟิศที่ทำงานยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวคลาสสิกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าตึกสูงอาคารสำนักงานต่างๆในกรุงเทพที่มีชั้นอยู่มากมาย บรรยากาศกลางวันกับบรรยากาศตอนกลางคืนมันคนละเรื่องกันเลยครับ แล้วไหนจะมีเรื่องราวลี้ลับที่คนภายนอกอาจไม่เคยรู้มาก่อน บางสถานที่อาจจะมีคนเสียชีวิตบางสถานที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้น ทำให้หลังจากนั้นมามันก็มีเรื่องราวแปลกๆตามมาด้วยเช่นเดียวกัน พนักงานที่เพิ่งเข้าไปทำงานใหม่ๆไม่มีวันรู้เลยครับแต่พนักงานเก่าๆก็อาจจะรู้กันดีก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับมีออฟฟิศที่น่ากลัวสยองขวัญแบบในเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าหรือเคยเจออะไรเกี่ยวกับที่ทำงานของตัวเองบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ